กรรมบันดาลตอนเจ้าสัวใหญ่ไม่พ้นกรรม กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนองเรื่องของกรรมเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนมากยากที่ใครจะตามรู้ตามเห็นได้ จึงต้องอาศัยความเป็นพระสัพพัญญูผู้รู้ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น กรรมบางอย่างอาจให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้แต่กรรมบางอย่างอาจให้ผลข้ามภพข้ามชาติและมิได้ให้ผลเพียงครั้งเดียวแล้วหมดไปแต่จะให้ผลครั้งแล้วครั้งเล่า อาจเป็นร้อยครั้งพันครั้งไปจนกว่าจะหมดกรรมลง เหมือนเราปลูกมะม่วงด้วยผลเพียงลูกเดียวแต่มะม่วงนั้นจะให้ผลเป็นร้อยลูกพันลูกและร้อยครั้งพันครั้งจนกว่ามันจะแก่ตายไป พระพุทธองค์จึงทรงเตือนเราไว้เสมอว่ากรรมชั่วแม้เพียงน้อยก็อย่าได้ทำเลยเพราะมันจะมีผลเผ็ดร้อนรุนแรงตามมาสนองในภายหลัง เป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนักเหมือนงูพิษตัวน้อยย่อมกัดให้ถึงตายได้ฉะนั้น บ้านหลังหนึ่งในใจกลางกรุงเทพมหานครนี้เป็นตึกหลังใหญ่ล้อมรอบด้วยตึกแถวสามชั้นให้คนเช่าอีกต่างหากไม่น้อยกว่าสิบห้อง และยังมีที่ดินอีกหลายแห่งแสดงความมั่งคั่งของเจ้าของตึกหลังใหญ่นั้น ทุกเช้าค่ำจะได้ยินแต่เสียงสวนเสเฮฮาเสียงดนตรีจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงราคาแพงมีความสนุกสนานอย่างเต็มที่ นายวิวัฒน์เจ้าของตึกหลังงามมีความเป็นอยู่อย่างรื่นรมมีความสุขยิ่งนัก จากอาชีพค้าหมูส่งออกนอกประเทศมีกิจการค้าที่เป็นปึกแผ่นแน่นหนามีรายได้ประจำเดือนละหลายล้านนับว่าเขาเป็นผู้มีโชคดีมีบุญวาสนาไม่น้อยเลย แต่มีอะไรเล่าที่เที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้เราหัวเราะกันอย่างสุขในวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะต้องร้องไห้ต่อไปเป็นเวลานานก็ได้ใครจะรู้ ชีวิตของนายวิวัฒน์ก็เช่นเดียวกันข้าพเจ้ารู้เรื่องราวของเขาดีก็ด้วยเหตุว่าถึงวันเกิดของภรรยาเขาปีนี้ เขาได้จัดงานวันเกิดให้ภรรยาอย่างหรูหราครึกครื้นมาก และเขาได้ซื้อสร้อยเพชรกับแหวนทับทิมล้อมเพชรน้ำงามราคาสูงจากข้าพเจ้า สำหรับให้เป็นของขวัญแก่ภรรยาเขาในงานวันเกิด และหลังจากงานนี้ผ่านไปแล้วอย่างสมเกียรติสมฐานะเป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่ว พลันก็มีข่าวน่าสลดใจตามมาในระยะเวลาอันใกล้ นั่นก็คือนายวิวัฒน์ได้ล้มเจ็บลงมีอาการหนักลงโดยรวดเร็วเพียงชั่วเดือนเดียว ร่างกายอันอ้วนท้วนขาวและแข็งแรงสง่าผ่าเผยสมภาคภูมิก็ผายผอมลงทันตาเพราะกินไม่ได้และร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือเขาเดินไม่ได้เสียแล้ว อาการที่นายวิวัฒน์เป็นนั้นไม่ใช่อัมพาต ซึ่งคงจะเบาไปไม่สาสมกับกรรมที่ทำไว้เพราะเขาถึงกับต้องลงคลาน และร้องครวญครางเหมือนเสียงของหมูที่เขาเคยฆ่ามานักต่อนัก เมื่อยังมีฐานะยากจนอยู่นั้นเขาฆ่าหมูขายอยู่เป็นประจำจนกระทั่งไต่เต้าขึ้นมาเป็นเถ้าแก่ใหญ่การฆ่าด้วยตนเองก็เพลาลง แต่คำสั่งฆ่ายังมีอยู่เสมอและดังก้องอยู่ทุกวันไม่ได้ขาดจนมีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีใหญ่คนหนึ่ง มีเมียหลายคนมีตึกสร้างใหม่หลายหลังและรถเกือบทุกประเภทที่ประดามีในเมืองไทย แล้วเป็นยังไงท่านที่รักบัดนี้เขากำลังคลานสี่ขาร้องครวญครางอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ได้กินไม่ได้นอนทรมานอยู่อย่างนั้นจนเข้าเดือนที่สองก็ปรากฏว่าเขาตาบอดไปเสียแล้วมองอะไรไม่เห็นอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้การคลานของนายวิวัฒน์ก็เพิ่มอันตรายมากขึ้นเพราะมองไม่เห็นลูกเมียจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นอีกความสนุกสนานบันเทิงในบ้านได้สลายลงสิ้นแล้วได้ยินแต่เสียงร้องครวญครางของเขาอยู่ตลอดเวลาแทนเสียงดนตรีที่เคยดังกระหึ่มอยู่ทุกเช้าค่ำและแล้วกรรมก็กระหน่ำซ้ำเติมลงมาอีกตาที่บอดสนิทไปแล้วกลับแตกมีเลือดไหลออกมาไม่หยุดทั้งสองข้างอีก ทับถมความทุกข์ทรมานให้เขาอย่างสุดแสนสาหัสรวดเร็วอะไรอย่างนั้นชั่วเวลาเพียง สองถึงสาม เดือน อาการของเขาก็เพียบหนักลงทุกทีโดยเคราะห์กรรมที่โหมกระหน่ำซ้ำเติมอย่างไม่หยุดยั้ง อนิจจังหมอเทวดาที่ไหนก็ช่วยไม่ได้โรคของกรรมไม่มีทางจะรักษาให้หายได้ นี่แหละท่านเอ๋ยเมื่อกรรมยังมาไม่ถึงคนเราก็มักจะหลงระเริงใจว่ากรรมนี้ไม่มีผลแต่เมื่อกรรมมาถึงตัว ก็ได้แต่ร่ำร้องคร่ำครวญขอให้เทวดาฟ้าดินช่วยเหลือใครเลยจะช่วยใครได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้กรรมจึงเป็นสิ่งที่ต้องได้รับทุกตัวตน ใครทำกรรมอันใดไว้ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเราปลูกมะม่วงจะให้กลายเป็นมะละกอไปได้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงห่วงใยและมีพระเมตตาปราณีต่อสัตว์โลกยิ่งนัก แม้ตรัสรู้แล้วแทนที่พระองค์จะทรงได้เสวยอยู่ในวิมุตติสุขเป็นเวลานานแต่กลับมิได้ทรงคำนึงถึงพระองค์เลยทั้งที่ทรงเป็นโอรสกษัตริย์แต่ก็ทรงดำเนินด้วยพระบาทเสด็จไปทั่วชมพูทวีปเพื่อตรัสสอนธรรม อันเป็นหลักของความจริงตามธรรมชาติ ทรงพร่ำสอนชี้แจงแนะนำโดยมุ่งประโยชน์แก่มนุษยชาติเป็นสำคัญมิได้ทรงหวังประโยชน์เพื่อพระองค์เองเลยไม่เคยทรงหวังแม้แต่เพียงคำว่าขอบคุณ ได้ทรงเสียสละมาแล้วทุกสิ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์ก็เพื่อประโยชน์และความสุขแก่มหาชนชาวโลกเท่านั้น ทรงหวังจะให้มนุษย์พ้นจากทุกข์ทั้งปวง และถึงที่สุดอย่างแท้จริงเช่นพระองค์แต่จะมีสักกี่คนที่นับแล้วจะดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ โลกนี้มืดยิ่งนักด้วยอวิชชาคือความไม่รู้และเพราะไม่รู้เพราะโง่เขลามนุษย์จึงหลงทำบาปทำกรรมอยู่ทุกวัน เพราะไม่ยอมฉลาดไม่คบหากับบัณฑิตคือผู้รู้มีการฝึกฝนอบรมจิตให้สูงขึ้นให้จิตมีคุณภาพดีขึ้นมีพลังที่จะต้านทานต่ออำนาจฝ่ายต่ำทวนกระแสความอยากกันเสียบ้างชีวิตเราก็จะสบายและเป็นสุขในทุกสถานที่ที่ไปเกิด ถ้าเราปล่อยใจไปตามกระแสความอยากตกเป็นทาสแก่ความโลภ ตายไปสู่อบายภูมิแล้วก็ยากที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกจิตนี้ถ้าไม่ได้รับการพัฒนา ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมจิตแล้วกี่ชาติกี่ชาติก็จะอยู่ในระดับนี้ ไม่รู้อยู่อย่างนี้มืดมนหลงไหลงมงายอยู่อย่างนี้ยากที่จะมาเกิดเป็นคนได้ เรามีโอกาสเพียงชาติเดียวนี้เท่านั้นสิ้นชาตินี้แล้วก็หมดโอกาส จงรีบขวนขวายเร่งสร้างแต่คุณงามความดีเถิด กรรมชั่วใดๆอย่าได้เอาเข้ามาพัวพันตัวเลย มันจะเหมือนกับแหพันลิงที่สุดก็ไปไม่รอดจมอยู่ในอบายไปชั่วกับชั่วกัน เรียบเรียงโดยคุณอัชรา และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่ากรรมสัมพันธ์เรียบเรียงโดยคุณกฤษณจิตติ บ้านที่ดิฉันอยู่เวลานี้เมื่อก่อนเช่าเขาอยู่เป็นปกติสุขมาโดยตลอดประมาณสิบห้าปีโดยเจ้าของบ้านต่อสัญญาให้ครั้งละสองปี พอจนหมดสัญญาดิฉันก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่าเจ้าของบ้านจะต่อให้ไหมแต่ก็ราบรื่นเป็นปกติ เจ้าของบ้านก็ดีไม่เคยมาก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวถึงเดือนก็มาเก็บเงินค่าเช่าบ้านดิฉันอยู่บ้านเช่าแต่ไม่เคยคิดว่าเช่าเขาคิดว่าเป็นบ้านของเราจึงดูแลรักษาอย่างดี มาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเมื่อต่อสัญญาให้แล้วเจ้าของบ้านบอกว่าถ้ากลัวก็จะขายให้ เดี๋ยวนี้ภาษีก็แพงขึ้นอยู่เรื่อย เพราะเขาให้ดิฉันเสียภาษีเองถ้าคุณไม่ซื้อก็อยู่ไปจะไม่ขายให้คนอื่น ให้คุณอยู่ไปจนตึกผุดิฉันก็นอนใจว่าคงพูดจริง อีกอย่างหนึ่งเงินมากถึงสามแสนจะไปหาที่ไหนได้ พอเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้ข่าวว่าเจ้าของบ้านบอกขายคนอื่นไปสามแสนห้า พอทราบเท่านั้นแหละครอบครัวดิฉันก็อยู่ไม่เป็นสุขข้อที่หนึ่ง ไม่ทราบจะไปขอยืมเงินใครโดยไม่มีหลักประกันเพราะเงินเป็นจำนวนมากข้อที่สองรักบ้านหลังนี้มาก ข้อที่สามการไปมาสะดวกข้อที่สี่ไม่ทราบว่าจะไปหาบ้านเช่าราคาถูกและอยู่ได้สบายเช่นนี้ได้ที่ไหน จนปัญญาเข้าตอนเช้าเวลาสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็บอกหลวงปู่หลวงพ่อทุกองค์ บอกท่านเทพเทวดาซึ่งสถิตอยู่รอบๆบริเวณนี้และที่สถิตอยู่ในบ้านผีบ้านผีเรือนพระภูมิเจ้าที่ บอกว่าเวลานี้ลูกกำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเนื่องจากเจ้าของบ้านเขาบอกขายคนอื่นลูกไม่มีปัญญาซื้อ ลูกรักบ้านหลังนี้เหลือเกิน แต่ไม่ทราบว่าจะไปหาเงินได้ที่ไหนถ้าท่านสงสารลูกอยากให้อยู่บ้านนี้ ก็ขอได้โปรดให้ลูกได้เงินมาด้วยเถิดเราจะได้ไม่ต้องจากกัน ทุกเช้าที่ไหว้พระสวดมนต์เสร็จดิฉันจะบอกกล่าวท่านเป็นประจำตอนกลางคืนก็นั่งสมาธิแผ่กุศลเช่นนั้น ไม่เคยขออะไรเป็นเวลาประมาณสามเดือน จนกระทั่งปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามีเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดท่อปัสสาวะตีบอยู่โรงพยาบาลสิบสองวันก็กลับบ้าน ประมาณไม่เกินวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับวันเสาร์น้องสาวสามีก็มาเยี่ยมสองคน คนโตกับคนเล็กซื้อของมาเยี่ยมแล้วก็มีกระเพาะปลาสองถุงพบลูกสาวเข้าก็บอกว่าคิดว่าไม่อยู่เลยซื้อมาสองถุงเท่านั้น ลูกสาวก็บอกว่ากำลังคอยเพื่อนอยู่เพื่อนบอกว่าจะมาเยี่ยมพ่อ แล้วจะพาไปดูบ้านด้วยน้องสาวก็สงสัยว่าจะไปดูทำไมลูกก็เล่าว่าบ้านนี้เขาบอกขายไม่มีเงินซื้อ เพื่อนจะพาไปดูหลายๆแห่งเผื่อจะมีที่ถูกๆบ้างแต่ไม่อยากไปหรอกเพราะรักบ้านนี้อีกอย่างก็ใกล้จะไปไหนมาไหนก็สะดวกยิ่งทำงานแบงก์อย่างนี้คงต้องย้ายสาขาอยู่เรื่อยถ้าไปอยู่ที่อื่นจะลำบากมาก อยู่ที่นี่ไปตั้งหลักที่สนามหลวงแล้วไปไหนๆก็ได้ น้องสาวก็ซักไซ้ไล่เลียงตามประสาจนกระทั่งเย็นน้องสาวคนที่สองโทรมาหาพี่ชายบอกว่าจะซื้อบ้านนี้ให้ ให้รีบไปติดต่อกับเจ้าของบ้านโดยเร็ว เรื่องนี้สามีไม่ได้เล่าให้ดิฉันฟังทันทีจนผ่านไปสองวัน เมื่อติดต่อกับเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วจึงเล่าให้ฟังอยากให้ดิฉันดีใจถึงได้บอกว่าได้เงินซื้อบ้านแล้ว ดิฉันยังนึกว่าพูดเล่นสามีถึงได้เล่าให้ฟังว่าน้องสาวออกเงินให้ก่อน ดิฉันทั้งงงทั้งดีใจคิดไม่ถึงเพราะลูกไม่ได้เอ่ยปากขอยืมเพียงแต่เล่าให้ฟังถึงความเดือดร้อน ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันนอกจากเวลามีงานทีก็พบกันที ดิฉันทำอะไรแปลกๆก็ส่งไปบ้านน้องมีอะไรเสียหายก็วานพี่ชายไปซ่อมให้ ไม่เคยทราบว่าน้องมีเงินเหลือใช้ขนาดนี้ นอกจากนี้น้องยังมีเงินส่งลูกคนที่สองของเขาไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษ และส่งลูกคนที่สามไปเรียนออสเตรเลียอีกเป็นเรื่องน่าประหลาดจริงๆน้องสาวช่วยด้วยใจเมตตาไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะทราบว่าครอบครัวเราจนดิฉันก็เลยบอกว่าเวลาโอนให้ใส่ชื่อน้องเป็นเจ้าของบ้าน แล้วจะให้ดอกเบี้ยเท่าธนาคารเมื่อลูกทำงานครบสามปีมีสิทธิ์ขอกู้ได้จะคืนเงินต้นให้ น้องสาวก็คงงงเหมือนกันคงไม่คิดว่าจะได้รับข้อเสนออย่างนี้บอกว่าเอายังไงก็ได้แต่ชื่อน่ะใส่ชื่อลูกสาวไปเลยดิฉันก็บอกว่าใส่ไม่ได้ เพราะถ้าถึงเวลากู้จะบอกว่ากู้เอามาทำอะไร พอครบเดือนก็เอาดอกเบี้ยไปให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทน้องคืนมาห้าร้อยบาทบอกว่าเอาพันเดียวก็พอเดี๋ยวหลานจะเดือดร้อน นี่เรียกว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ ก่อนหน้าที่น้องสาวจะออกเงินซื้อบ้านให้คือหลังจากสามีกลับจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านได้ไม่กี่วัน ดิฉันยังได้ปรับทุกข์ถึงเรื่องบ้านสามีบอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงมันเลยเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาอับจน ถ้าถึงเวลานั้นเมื่อไรเงินจะมาหาเราเองดิฉันก็ว่าขอให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเถิดเพราะมองไม่เห็นใครเลย แล้วอีกไม่กี่วันเงินก็มาหาเราเองจริงๆดิฉันได้เล่าให้สามีฟังถึงเรื่องที่บอกกล่าวทุกๆท่านสามีบอกว่าได้บอกถึงความเดือดร้อนขอให้ท่านช่วยเหลือเหมือนกัน อยากบอกกล่าวพวกเรานักปฏิบัติธรรมสักนิดถ้าเพิ่งเริ่มปฏิบัติธรรมอย่าเพิ่งขออะไรขอให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆก่อนทำไปนานๆสร้างสมบารมีไว้คอยให้อับจนจริงๆค่อยขออย่าขอพร่ำเพรื่อ กรรมสัมพันธ์จึงนับว่าเป็นเรื่องจริงอย่างสามีกับน้องสาวถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่ถ้าไม่เคยเกื้อกูลกันมาในภพก่อนๆภพนี้ชาตินี้ก็คงได้เป็นเพียงพี่น้องกันธรรมดาธรรมดาไม่พลอยเดือดร้อนไปด้วย และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องจริงของดิฉันเรื่องนี้คงจะได้มีประโยชน์ในด้านการเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ขอให้ท่านอย่าเพิ่งท้อถอยถอดใจในการทำความดี ความดีนั้นสักวันหนึ่งย่อมมีผลกลับมา หลวงปู่พุทธทาสภิกขุท่านบอกว่า อย่าคิดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่ให้คิดว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว ท่านบอกให้ตัดคำว่าได้ออกไปแล้วใจของเราจะสบายยิ่งขึ้น